จึงเป็น เขาเรียกว่าเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าอย่างมากๆเลยนะ เพราะการเปลี่ยนความคิดคนเนี่ย คุณพันธ์ว่าง่ายหรือยากครับ
ยาก
ยากต้องบอกตรงๆว่ายากมากแต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนได้นะ อันเนี้ยนั่นแหละคือวิทยากรอันนี้คือตามความหมายของผมนะหรือตามความหมายของวิทยากรทั่วไปเพราะวิทยากรจึงไม่ใช่แค่การบรรยาย ไม่ใช่แค่ไปบรรยายพูดพูดพูดแล้วกลับนี่จึงเป็นเหตุหนึ่งที่บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยเราใช้การบรรยายอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้ว จึงต้องมีกิจกรรมจึงต้องมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยรวมถึงกิจกรรมกลุ่มด้วย เพราะว่าบางทีเราไปพูดอย่างเดียวอย่างเช่นการบริการเนี่ยเราไปพูด องค์ความรู้เรื่องบริการเนี่ยใครก็รู้ แต่ไอตอนที่ทำเนี่ยไม่ได้ไปทำตามทฤษฎีสิ เนี่ยไอคือปัญหาละที่เราจะต้องทำยังไงที่จะต้องทำให้เข้าไปในจิตใจเข้าไปใน องค์ความรู้เข้าไปในตัวเขาอะ หรืออาจบางทีอาจจะต้องมีคำต่างๆติดรอบโรงพยาบาลด้วย <laughs> ก็เป็นไปได้อันนี้มันยังต้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาโดยวัตถุประสงค์คือพัฒนาบุคลากร วัตถุประสงค์ของวิทยากรก็คือจะทำอย่างไรถึงจะเปลี่ยน ผู้เข้าอบรมสัมมนาได้ เนี่ยตรงนี้นะถึงเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นโจทย์ละเป็นโจทย์ที่เราจะต้องมาทำอย่างไรอาจารย์ก็จะพยายามอย่างเต็มที่แหละแล้วก็มีอะไรก็บอกอาจารย์ได้เลยนะเราจะมาออกแบบกันว่าถ้าไปที่เนี่ยจะต้องทำแบบไหนเราจะต้องไปเจออะไรเป็นอย่างไรต่างๆเพราะด้วยประสบการณ์ของอาจารย์ก็เชื่อมั่นว่าสามารถที่จะ ช่วยให้คุณพันธ์เนี่ยประสบความสำเร็จในการเป็นวิทยากรในสองงานนี้ได้เอาเรียกว่าเป็นงานแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ในนอกสถานที่นะเราอาจจะในสถานที่เนี่ยโอ้โหเราชำนาญอยู่แล้วแต่พอนอกสถานที่ที่เราออกไปเนี่ย เราต้องเตรียมอะไรบ้างเราต้องเตรียมความพร้อมอะไรและเราจะต้องหลอมคน50คนในแต่ละรุ่นนะ ให้สามารถเปลี่ยนไปได้อย่างไร ตรงนี้นี่แหละแล้ว พอคุณพันไปเราจะเจอคน อยู่5กลุ่มนี้ ใน50คนหรือใน100คนเนี่ย จะมี5กลุ่ม1เห็นด้วย เห็นด้วยกับเรา อันที่หนึ่งนะเห็นด้วยกับเราแล้วแสดงออก คือหมายความว่าให้ทำอะไรก็ทำอ่ะให้เล่นให้อะไรให้พูดอะไรทำหมด เห็นด้วยแล้วแสดงออก2เห็นด้วยเฉยๆคือเห็นด้วยนะกับหลักสูตรนี้กับอะไรตรงนี้ที่มาจัดอบรมอะไรเงี้ย เฉยๆคือเห็นด้วยแต่ไม่แสดงออกอะไร3เฉยๆคือ ให้ทำอะไรก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำแต่ก็หน้าของฉันอย่างเนี้ย4ไม่เห็นด้วย จะอะไรบริการรู้อยู่แล้วจะมาพูดอะไรนักหนา แต่ลึกๆจะไม่เห็นด้วยเสียเวลาอะไรทำนองอย่างนี้5ไม่เห็นด้วยเลย ไม่เห็นด้วยเลยจัดทำไมเปลืองงบประมาณเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เห็นด้วยคือหมายความว่าต้านอ่ะ แล้วแสดงออก4นี่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่แสดงออกแต่5นี่แสดงออกคือแสดงอากัปกิริยาอาการนั่งอยู่ด้านหลังหรือบางที พฤติกรรมไม่ได้แบบเข้ามาในรายละเอียดที่เรากำลังทำกิจกรรมอยู่ จะมี5กลุ่ม ทีนี้หน้าที่ของวิทยากรนะจะต้องทำอย่างไรให้กลุ่มที่5มาอยู่ในกลุ่มที่4หรือมาอยู่ในกลุ่มที่3หรือมาอยู่ใน1กับ2เท่านั้น ถ้าสามารถเปลี่ยนเป็น1กับ2ได้นั่นหมายความว่าประสบความสำเร็จ1คือเห็นด้วยกับเราแล้วแสดงออกก็คือตามหลักสูตร2เห็นด้วยแต่ยังไม่แสดงออกเท่าไหร่แต่ก็ขอให้มาสักประมาณ 50-60% คือพูดง่ายๆถ้าเกิน 50% ขึ้นถือว่าประสบความสำเร็จอ่ะ อันเนี้ย <laughs> นะอันเนี้ยตรงเนี้ยแต่อาจารย์เชื่อว่าเป็นไปได้ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคว่าต้องทำยังไง <laughs> เดี๋ยวเราคุยกันไปจะบอกเทคนิคแล้วบอกเทคนิคเลยว่าเอาเป็นเหมือนกับอาจารย์ไปทำเองอ่ะถ้าอาจารย์ไปทำตรงนี้อาจารย์จะทำยังไงบ้าง1 2 3 4 5พลังมันเกิดนะ ภาษากาย เฮ้ย <laughs> อาจจะเข้าเส้นชัยหรือแสงสว่างหรือชัยชนะหรือมีทางออกหรืออะไรก็แล้วแต่ภาษากายเราดูจากภาษากายนะภาษากายเป็นส่วนหนึ่งนะบุคลิกภาพภาษากายเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นความสำเร็จนั่นเอง มันทุกอย่างเลยเราต้องการความสำเร็จเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ส้ม ถ้าในตลาดเนี่ยณตอนนี้50 40 30แล้วแต่ ลูกเล็กลูกใหญ่60 70แต่ ถ้าเราเอาส้มเนี่ย เอามาหั่นนะ ฝานนะ แล้วคั้นเป็นน้ำส้ม คั้นเป็นน้ำส้มแล้วใส่แก้ว เอาไปขาย อยู่โรงแรมโอเรียนเต็ล โรงแรมใหญ่ๆดังๆเนี่ย
300
เอ้า มันขึ้น <laughs> แต่ที่ส้มในตลาด30 40เอง ขึ้นมา300-400ตรงเนี้ยมันเป็นข้อคิดหนึ่งก็คือว่ามันคือการพัฒนาเลย มูลค่าของคนเราเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับการ พัฒนา คนที่เรียนกับคนที่ไม่เรียน ก็ต่างกันเลยนะ เรียนแล้วตามวุฒิการศึกษาว่าไปแต่นอกจากวุฒิการศึกษาอย่างเช่นอบรมคอร์สโน้นคอร์สนี้คอร์สอะไรต่างๆตรงนี้เราก็ได้พัฒนาด้วยองค์ความรู้ ทั้งเรื่องทฤษฎีและเรื่องความปฏิบัติมันก็จะเพิ่มแล้ว เพิ่มองค์ความรู้เพราะฉะนั้น มูลค่าของตัวเราเองเนี่ยเกิดจากอะไรครับเกิดจากการ พัฒนา